ทาดำน้ำน้ำนั่นแหละจะซื้อกล่องนะคะ กล่องจุ่มนะที่แบบว่าไม่ได้ยกบล็อกนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันแรกนะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นดีไซเนอร์อะไรสักอย่างไทยป่ะหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้อะมันเป็นแบบน้องแพนด้าเนอะแล้วมันก็ถอดเปลี่ยนหัวได้อะไรอย่างเงี้ยสลับไปมา เหมือนจะมีบางตัวแล้วหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่ายังไม่มีวะ ไม่รู้อะแกะเลยละกัน ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นอย่างเงี้ย คัตเตอร์ไหม ตึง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  ตึง ตึง พี่พีท ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวนี้
จ้า เราได้ตัวอะไรมา
ตัวที่ไม่อยากได้ นั่นแหละ ที่ได้มา
โอ้ยหมีไคจู
คุณนะเอาไหม
เป็นหมีไคจู
อ่ะ มันหมีใครจูงงั้นอยู่กับพีทไปเลย ไม่ดีเลย
ไม่ใช่หมีไคจูหมีไททันเป็นหมีไททันนะครับ
หมีไททันไม่ดีเลยหมีไททันไม่ดีเลยอ่ะตัวต่อไปค่ะเดี๋ยวอันต่อไปที่หนูจะแกะ คัตเตอร์อยู่ไหน มา คืออันแรกก็หง่อยละ อันนี้ปักกี้มีบางตัวที่หนูมีแล้วเนาะ เรือมีแล้วอยากได้ขี่อ๋อเรือมีแล้วแล้วก็ตัวนี้มีแล้วมีสองตัวแล้วด้วย แล้วก็ ใส่ลุงมีแล้ว ที่เหลือก็อยากได้ขออย่าซ้ำถ้าได้คนนี้ก็จะน่ารักมาก ที่เหลือน่ารักหมดเลย และตัวที่เราได้นั้นเป็น คีปวาน พี่จุ๋มหนูได้คีปวาน ได้เป็นขีปวาน อุ้ยน่ารักมาก น่ารักแบบตะโกน น่ารักมากค่ะ น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากจริงๆตัวต่อไปเราซื้อมาทั้งหมดสามกล่องนะคะหวังว่าเราจะไม่ซ้ำนะ ตัวต่อไปเป็น ไม่ secret จะทำไง นี่ตัวต่อไปเป็น ซ้ำ ได้เรือ ได้เรือซ้ำอ่ะแม่
พี่จุ๋ม
พี่จุ๋มมีใครอยากแลกกับหนูป่ะ
นี่คืออึนี่คืออึนี่คืออึเป็ดหรือเปล่า
คุณนาเรื่องใหญ่ เอ้ยเป็ด
นี่ใช่อึมันปะ
เออติดตูดมา
เอ้า
ตลกอะ
และตัวต่อมาเป็น โอ๊ยใส่ลุง มีแล้ว ซื้อมาซ้ำสอง เป็นไร และนี้นะคะที่ร้านเขาบอกว่าเขาเหลืออยู่แค่สองตัวเท่านั้นนะคะเขาได้มาแค่บล็อกเดียวตัวที่หนูอยากได้เลยนะคือเห็ด ผีเสื้อก็ได้แล้วก็ตัวหน้ากล่องน่ารัก ถ้าได้เห็ดจะดีใจมากได้ผีเสื้อก็จะดีใจมากที่เหลือก็ ถ้าไม่ค่อยอยากได้เลยคือสีฟ้าไอ้สีขาว ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่จริงๆก็น่ารักทุกตัวนะ ตกลงยังไง และตัวที่เราได้นั้นเป็น ได้เป็นตัวที่เราไม่อยากได้ คืออะไรอ่ะ หา คือเวลาเราไม่อยากได้ตัวไหนเราจะได้ตัวนั้นหรอ อุ๊ยว่าไม่ได้นะครับ
ไหนคุณไปจุ่มอันไหนมา
งานดีมาก
อุ๊ย
สวยมาก
ไปจุ่มที่ไหนเนี่ยเนี่ย
ตุ๊กปีตุ้มโปมากมันมีกล่องเดียว มันมีบล็อกเดียวเขาไม่มีแล้วและอันต่อมา
ที่เขตเหรอ
เห็ด
อ๋อ น้องเห็ดน่ารักมาก
วิแกงานดีมากอันนี้ใครยังไม่ลอง น่ารักมาก โอ้ย ตายตายตาย
อันนี้งานดีนะเนี่ย
ทุกคน
จุ่มชอบงานอะไรอย่างเงี้ย
งานอันนี้น่ารักมาก หนูจุ่มมาเลยค่ะสี่ร้อยยี่สิบบาท
ไหนตัวไหนที่ผมไม่อยากได้
น่ารักมากค่ะ เรือหนูมีแล้ว น่ารักมาก ทุกคนมันน่ารักมาก
โอ้เขานั่งตกปลา พี่จุ่มเอาอันนี้
จริงๆอ่ะ มีอันนี้
ถ้าผมไม่เอา นี่ถ้าผมไม่เอาพี่พี่เอาอันนี้อุ้ยได้คุยต้องแลกกับใครล่ะแมงกะพรุนพี่ก็รัก
ยังไม่หมดทุกคน หนูจะมีนี้อีก มีอืมเทก่อน ทุกคนแป๊บนึง แกอันนี้มันเป็นจุ่มที่เป็นน้องแมวกวักอยู่ข้างในหมีซึ่งฉันลองเล่นมาสามจุ่มไม่รู้หรอกว่ามันจะหน้าตาข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างมาดูกัน หา ทำไมมันขี้เหร่อะ อ่าต้องสีอย่างนี้ เพราะว่าฉันมีตู้แมวกวักและตัวสุดท้าย ช็อตแรงเกิน ก็ ยังโชคดีที่ได้สีแดงสีขาวนี้มาอันหนึ่งอันนี้น่ารัก ตามนั้นค่ะ
ตัวนี้ต้องน่ารักแน่เลย
ก็ไม่แย่ ใครชอบแบบงานญี่ปุ่นญี่ปุ่นดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยก็น่ารักแล้วก็มีอันนึงที่อยากจะนำเสนอทุกคนมาก นี่แก๊งแมวกวักอันนี้ คือ เดี๋ยวเจอเลย คลิปหน้าเดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอเจอนี้จากคลิปหน้าของฉัน แกมันกำลังมาสุดๆ น่ารักมากแมวกวักใครเป็นสาวกแมวกวักคอยยกมือขึ้น
ตัวมันอยู่ไหนคะอันนี้คุณ
น่ารักมาก ฉันลืมแกะนี้อีกนี่ คือ ฉันมีตัวนี้ เอ้า นี่นี่ฉันมีสีน้ำเงินสองตัว ขออย่างเดียวอย่าเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มี อันนี้ อีกหนึ่งตัว ขอเป็นตัวอื่นบ้าง สวยๆจึ้งๆมาหน่อย ส่วนตัวนี้ไม่มีเลยนะคะจะไปไว้ชั้นที่มันเป็นแบบว่าจีนจีนเนี่ยเป็นแบบผีจีนกับอันนี้เนาะอยู่รวมกันมา อันนี้น่ารักพี่พีมาดูนี้เร็วอันนี้น่ารักมาก
อืม
คืออันไหนก็ได้ไม่ติดน่ารักทุกตัว
ไหนเหรอ
มีหนูมาแล้ว น่ารัก
หกร้อยยี่สิบบาท
อันนี้น่ารักพี่พีดู หนูจะไปใช้ไว้ชั้นจีนอู้
Root of Wisdom
นี่แล้วเขาก็มีฉาก นี่น่ารัก
อืม
อันนั้นน่ะหนูขออย่างอันนี้พี่พีประกอบให้หนูหน่อย
อืมมีแกะเลย
พี่ประกอบให้หนูหน่อย มา ขออย่าให้ได้สี น้ำเงิน พี่พีท ห้ามบอกหนูนะ
อืม
ขอให้ไม่ได้สีน้ำเงิน พี่พีท
ไม่ใช่สีน้ำเงิน
อยากได้คนนี้ น่ารัก ได้สักที ได้สักที เอ้ย หวานขึ้นแล้วเออ ทำไมของหนูเลอะ สวย ได้แล้วไหน แกมันน่ารักมากแกดู แล้วเวลาที่เรามีชั้นแบบ ที่มีแต่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเก๋ไปอีกอันนึงนึกออกปะคือฉันเอาตัวพวกเนี้ยไปคุม แก๊งผีจีน น่ารักมาก น่ารัก